สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในรายการผู้สอนมือฟังนะครับ และวันนี้นะครับ ก็เราดูนะครับ บอกอะไรหน่อยนะครับ ตอนคลิปบอกอะไรหน่อย ในคลิปพี่ตานะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ พี่ตาแคสเกมมิ่งนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้นะครับ ตอนเมื่อคืนนะครับ ผมเล่นกับพี่ตาครับ แล้วก็ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ผมเล่นกับพี่ตาครับ แล้วก็เขาทีนี้เขาบอกว่า ถ้าผมอะเลิกเร็วอะ แล้วก็เขาจะไม่เล่นด้วยนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ เขาเล่นมาทั้งวันเนี่ยครับ แล้วก็ผมแกล้งทำเป็นออฟไลน์นะ ทำเป็นออฟไลน์นะครับ แล้วก็พี่ตาก็ปรับเป็นออนไลน์ ที่จริงนะปรับเป็นออฟไลน์ตลอดเลยนะครับ ตอนที่ผมเล่นนะครับ แล้วก็พอผมกลับมาปรับเป็นเนี่ยครับ ออฟไลน์นะครับ ก็ทำเป็นมาเล่น แค่หลอกนิดเดียวก็เชื่อแล้วนะครับ <laughs> เดินหลอกครับ บอกเป็นออฟไลน์ปุ๊บ เปิดทันทีเลยเป็นสีเขียวนะครับ โอเค นี่ครับก็จะเล่นไมน์คราฟต์อยู่นะครับ โอเค ก็คลิปนี้แค่จะมาบอกแค่นี้แหละครับ โอเค นี่ครับ พี่ตาครับ เมื่อกี้ปรับเป็นออฟไลน์อยู่ดีๆ <laughs> พอผมเป็น ปรับ เอ้ย เมื่อกี้ปรับเป็นออฟไลน์อยู่ดีๆ พอผมปรับเป็นออฟไลน์กลับปรับออนไลน์เลย โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับ เย้